ไทยสร้างไทยครับจี้เศรษฐาไหนว่าจะไม่กู้เงินมาแจก ไทยสร้างไทยครับจี้นายกรัฐมนตรีทำตามสัญญาที่หาเสียงเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทว่าจะไม่มีการกู้มาแจกเสี่ยงเป็นพิษร้ายซึมลึกกระตุ้นเศรษฐกิจแบบพายุหมุนไม่ได้และสร้างกองหนี้มหาศาล ห้าแสนล้านให้ประชาชนต้องรับภาระครับ ชาวเน็ตครับได้มีการขุดเรื่องราวในอดีตมาย้ำใหม่ครับโดยมีผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งได้มีการแสดงความคิดเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมแคปชั่นเด็ดว่าย้อนดูพรรคเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้านเคยถ่มน้ำลายไว้ตอนนี้เลียขึ้นมากลืนลงคอด่าเขาแต่ตัวเองก็ทำครับกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องครับหลังวันที่ สิบ พฤศจิกายนฮะเวลาบ่ายสองครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการแถลงรายละเอียดโครงการแจกเงินให้ประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีเนื้อหาสรุปได้นะครับว่ารัฐบาลจะอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจรวมมูลค่า หกแสนล้านบาทผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ห้าแสนล้านบาทครอบคลุม ห้าสิบ ล้านคนและอีก หนึ่งแสนล้านบาทในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถครับโดยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้ประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทหรือเงินฝากทุกบัญชีรวมกันน้อยกว่า ห้าแสน บาทสามารถใช้จ่ายได้ในระดับอำเภอที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในช่วงระยะเวลา หก เดือนครับล่าสุดครับวันนี้ครับ สิบสอง พฤศจิกายนครับเพจ X ของพรรคไทยสร้างไทยได้ออกมาเคลื่อนไหวฮะโดยไทยสร้างไทยครับจี้นายกทำตามสัญญาที่หาเสียงเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทว่าจะไม่มีการกู้มาแจกเสี่ยงเป็นพิษร้ายซึมลึกกระตุ้นเศรษฐกิจแบบพายุหมุนไม่ได้และสร้างกองหนี้มหาศาล ห้าแสนล้านให้ประชาชนเนี่ยต้องรับภาระนายรณการชินสำราญครับคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคไทยสร้างไทยกล่าวถึงการที่นายกเศรษฐาทวีสินได้ยืนยันมาตลอดนะครับว่าจะไม่มีการกู้เงินเนี่ยมาแจกประชาชนครับแต่จะใช้การจัดสรรงบประมาณให้มีประสิทธิภาพหรือรีดไขมัน สองแสนล้านเช่นงบกลาโหมรวมทั้งกล่าวว่าจะมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีเพิ่มอีก สามแสนหกหมื่น ล้านครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย ห้าแสนหกหมื่น ล้านแต่ณเวลานี้ครับโดยเฉพาะประเด็นที่น่ากังวลมากที่สุดคือเรื่องของการกู้เงินมาแจกซึ่งพรรคไทยสร้างไทยครับยืนยันว่าพรรคเนี่ยเห็นด้วยกับการช่วยเหลือประชาชนอย่างการทำ helicopter money ครับแจกเงินและกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนและสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยกำลังทำอยู่นี้ได้สวนทางกับสิ่งที่พูดไว้อย่างชัดเจนและจะก่อให้เกิดปัญหาที่เป็นพิษร้ายซึมลึกในอนาคตโดยเฉพาะประเด็นการกู้เงิน ห้าแสนล้านมาแจกครับขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ ครับและ World Bank ครับได้ออกมาเตือนนะครับว่าขณะที่เศรษฐกิจของโลกในประเทศกลุ่ม Emerging Market ครับและประเทศไทยเนี่ยกำลังเริ่มฟื้นตัว สิ่งที่รัฐบาลเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงคือการกู้เงินมาแจกครับแต่ควรจะเป็นการหาเงินจากสิ่งที่นายกเศรษฐาได้ประกาศไว้อย่างการบริหารงบประมาณและรายได้จัดเก็บภาษีเพิ่มซึ่งจากการแถลงของรัฐบาลในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการเปลี่ยนเงื่อนไขโครงการให้ใช้เงินได้ถึงปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ไม่ได้เป็นไปตามที่ประกาศไว้คือพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่จะกระตุ้นอย่างรวดเร็วรุนแรงให้ได้ผลทันทีภายใน หก เดือนดังนั้นครับมีความเสี่ยงที่โครงการนี้จะไม่สามารถทำให้การหมุนของเศรษฐกิจได้ ห้าถึงหก รอบตามที่ประกาศไว้แต่จะกลายเป็นกองหนี้มหาศาลถึง ห้าแสน ล้านครับฝากภาระไว้เป็นพิษร้ายซึมลึกทิ้งไว้ให้คนรุ่นต่อไปการบริหารประเทศเนี่ยต้องการคนที่มีฝีมือครับไม่ใช่ต้องการคนที่สักแต่พูดแต่ไม่เป็นไปตามที่พูดการกู้มาแจกนั้นใครก็ทำได้ไม่ต้องอาศัยฝีมืออะไรเลยแต่การที่นายกได้กล่าวว่าจะใช้ความสามารถมาบริหารจัดการงบโดยที่ไม่ต้องกู้เท่ากับเป็นการหลอกลวงประชาชนใช่หรือไม่นอกจากนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับโดยคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะได้โพสต์ข้อความลงใน X ส่วนตัวของเธอนะครับพร้อมระบุนะครับว่าดิฉันเห็นด้วยกับการช่วยเหลือประชาชนและการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่การกู้มาแจกทั้งที่นายกยืนยันมาตลอดว่าจะไม่กู้เป็นความเสี่ยงและภาระที่คนไทยเนี่ยต้องใช้หนี้มหาศาลกู้มาแจกใครก็ทำได้ไม่ต้องใช้ฝีมือในการบริหารเหมือนลดค่าไฟค่ารถไฟฟ้าที่ไม่ได้ปรับโครงสร้างที่แท้จริงค่ะนอกจากนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์ยังได้กล่าวเสริมต่ออีกนะครับว่าดังนั้นค่ะขอเรียกร้องให้นายกทำตามคำพูดของตนว่าจะไม่กู้เงินมาแจกจะใช้การตัดงบประมาณที่ไม่จำเป็นและรายได้จากการเก็บภาษีที่ได้เพิ่มซึ่งเป็นหลักการถูกต้องไม่ใช่กู้มาแจกค่ะโดยจากประเด็นที่น่าสนใจนี้ครับชาวเน็ตฮะก็ได้มีการขุดเรื่องราวในอดีตมาย้ำใหม่ครับโดยมีผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับลงกลุ่มปิดกลุ่มดังอย่างนั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรพร้อมแคปชั่นเด็ดนะครับว่าย้อนดูพรรคเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้านเคยถมน้ำลายไว้ตอนนี้เลียขึ้นมากลืนลงคอด่าเขาแต่ตัวเองก็ทำครับโดยหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี หกสาม ครับนายครูมานิตสังพุ่มครับสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยกล่าวในการอภิปรายพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับโดยพศ สองห้าหกสาม นั้นการประกาศพรกฉุกเฉินกู้เงินในวันนี้รัฐบาลอย่าคิดว่ามีหนี้บุญคุณการประกาศว่ารัฐบาลเนี่ยเอามาให้นั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเงินของชาวบ้านและพวกเขาต้องเป็นหนี้เงินที่กู้มาทุกบาททุกสตางค์ประชาชนเป็นหนี้และยังมาขู่อีกว่าถ้าไม่เชื่อฟังเดี๋ยวจะไม่ให้ จะไม่ให้ได้อย่างไรครับในเมื่อเป็นเงินกู้พวกผมเนี่ยก็จะไม่ยกมือเพราะพวกผมเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วก็เชื่อว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็จะไม่กล้ายกมือหากไม่เอาเงินไปให้ประชาชนนายคูมานิตกล่าวครับนอกจากนี้ฮะยังมีการขุด X ของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับที่เคยโพสต์ไว้เมื่อ ห้า กันยายนปี หกสี่ ด้วยนะครับว่าทุกวันนี้ครับเราเอาเงินอนาคตของลูกหลานมาใช้น่าละอายอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยครับคงดำเนินหน้าต่อกับนโยบายเรือธงดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแต่ส่วนที่ว่าจะนำเงินมาแจกจากการกู้จริงๆหรือจะยอมถอยกลับมาตัดงบบางส่วนตามที่เคยแถลงนั้นเราเนี่ยก็ต้องคอยจับตามองกันต่อไปนะครับ